สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ ทีมงานจักรินรถปลดป้ายนะครับ เดินทางไปส่งลูกค้าที่สุราษฎร์ธานีนะครับผม ขณะนี้เรากำลังเข้ากทมนะฮะ เดินทางออกจากบ้านมาแต่ช่วง ประมาณกี่โมงสิบโมงเช้าเนาะ สิบโมงเช้านะครับ เพราะว่า รอช่างนิวนะฮะเขาไปทำธุระกิจส่วนตัวนะฮะกลับมาเราก็ เดินทางมาเลยนะครับผมนะฮะ ออกเดินทางมาก็ได้สักพักพอดีลูกค้าที่สุรินทร์เขาแวะให้เขาไปดูรถให้เราก็แวะไปดู ให้เขาสักพักนะฮะเดินทางก็ ก็เดินทางต่อเลยนะฮะ นี่ก็กำลังจะเข้ากทมนะครับเดี๋ยว ไปหาช่างตั้มนิดหนึ่งนะครับผม ไปหาช่างตั้มนิดหนึ่งนะฮะ บรรยากาศครับก็ อาชีพขายรถนะครับผมทางเรา ก็ไม่ได้เหนื่อยนะครับผม มีงานก็ทำนะครับไม่มีก็พักผ่อนนะครับ พยายามหารถราคาถูกๆมาให้พี่น้องชมกันนะครับ ราคาแพงๆลูกอ่าลูกค้าว่าแพงไปเราก็จะหารถถูกๆมาขายนะครับ จะหารถขายตามสภาพเหมือนคนเหมือนเพจอื่นๆเขาแล้วกันนะครับผมต่อไปนะฮะ ราคาแพงๆ อ่า เอฟ ซี ไม่มีเงินซื้อนะครับผม เอฟ ซี งบน้อยเราจะหาแบบงบถูกๆมาขายนะครับต่อไป นะครับ เพราะว่าปรึกษากันแล้วนะครับผมเราจะทำเงินเพจอื่นนะฮะ เอาราคาเอาเอาราคาถูกๆมาขายนะครับผม ว่าขายแพงลูกค้าไม่มีปัจจัยซื้อไม่มีกำลังซื้อนะครับ เป็นช่วงขาเข้านะครับกรุงเทพนะครับผม เราก็จะขึ้นทางด่วน ไปลงพระรามสองนะครับเมียนบอสร้างนิว
จี พี เอส ไป
เออ จี พี เอส ไปเลยนะครับผม ก็ลูกค้าส่งแผนที่นะครับที่อยู่มาแล้วนะพี่ปุ๊นะครับผมนะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับพี่ปุ๊ทางจังหวัดกระบี่นะครับผมท่านให้ความเมตตานะครับ อ่าให้ความอุปการะครับจากกับทางเพจนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับพี่ปุ๊นะครับผมท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทาง อ่าจังหวัดกระบี่นะครับผมก็ขอบคุณอย่างมากนะครับผม ก็ พี่ปุ๊นะครับผมท่านเป็นอ่าสายบุญนะครับผมสายบุญนะฮะ ช่วยทำบุญสุนทานนะครับ หลายๆที่นะครับผมท่านก็ไปทำบุญมาไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์ลำปางนะครับท่านก็ไปทำมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับผมที่ อ่าท่านได้อ่ามาอุปอุปการะกับทางเพจนะครับ ท่านซื้อรถให้ลูกน้องนะฮะคันนี้นะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าจะรถจะถูกใจท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็ สำหรับผมก็วิ่งทั้งหมดสิบห้าชั่วโมงนะครับคือ พักกันขับนะครับผมมากันสามท่านนะฮะสามคนวันนี้ก็มีช่างลุ้นช่างนิวผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมนะท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับท่านใดที่เข้ามาชมนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะฮะกดไลค์ให้อย่างให้ ก็ยังดีนะครับผมนะฮะ นะครับท่านใดที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์ให้นะครับผมท่านใดที่กดไลค์ก็ขอให้ธุรกิจร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงนะครับ นะฮะขอให้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปผม นะฮะท่านใดที่ไปไปไปทำงานต่างประเทศก็ดีนะฮะ ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมีเงินกลับบ้านกันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีอ่าคลิปนี้ก็พัก ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องชมกันอีกนะครับผมขอบคุณครับ